สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblackm Termgame ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 30% และในช่วงนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ทางร้านได้ปรับราคาแพ็คใหญ่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 2,400 ถึง 2,500 บาทสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblackm Termgame ได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้แนะนำวิธีการเล่นกิจกรรมสงครามจับแมลงแบบฉบับสายฟรีให้ทุกคนได้รับชมกันเป็นแนวทางไปแล้วเนาะ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะขอเปลี่ยนแนวทางการเล่นกิจกรรมจับแมลงเป็นแบบฉบับใช้โดนัทส้มบ้างนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยน่าจะดีที่สุดในเกมแล้วนะครับผม เนื่องจากของรางวัลในร้านค้ากิจกรรมก็มีให้เราเลือกซื้อเยอะมากๆ แถมมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมแค่ทำออกมาให้ได้รับชมกันเพลินๆเนาะ ก็เลยไม่ได้รีบทำตั้งแต่กิจกรรมเข้ามาวันแรกๆนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเล่นเก่งกว่าผมอีกนะ เอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับ ก่อนที่ผมเนี่ยจะไปเล่นกิจกรรมสงครามจับแมลง ก็ขอใช้จังหวะนี้นะครับ ในการอัปเดตตัวละครสักหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ตัวละคร ID หลักแล้วก็ตัวละคร ID รองของผมเนี่ยก็ทำการอัปเกรดอาวุธได้ถึงระดับบวก 10 แล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปตอนตีบวกให้ดูกันนะ แต่ปรากฏว่าตอนที่ผมกดตีบวกอาวุธไปนะครับ ผมลืมกดปุ่มอัดวิดีโอเนาะ ก็เลยไม่มีคลิปมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะแต่ก็โชคดีนะครับที่ผมเนี่ยยังตีบวกติดนะครับผม ไม่อย่างนั้นเนี่ยคงจะนั่งเหงาไปอีกหลายวันเลยนะ และสำหรับใครที่ยังตีอาวุธบวก 10 ไม่ติดเนี่ยผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเข้าเรื่องของเรากันต่อเลยดีกว่าเนาะสำหรับในกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าใครเนี่ยอยากจะเล่นให้ได้คะแนนกิจกรรมเยอะๆ เพื่อที่จะเอาคะแนนไปแลกของรางวัลนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ไอเทมช่วยเหลือแบบจัดเต็มต่อรอบได้เลยนะครับผม แล้วสำหรับไอเทมช่วยเหลือที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นไอเทมชิ้นที่1นะครับ ไอเทมชิ้นที่2 ไอเทมชิ้นที่3 แล้วก็จะเป็นไอเทมชิ้นที่6นะครับ ซึ่งไอเทมช่วยเหลือทั้ง4แบบเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราซื้อมาอย่างละ10ชิ้นได้เลยนะ ซึ่งก็จะใช้โดนัทเขียวทั้งหมด 1,500 โดนัท แล้วก็จะใช้โดนัทส้มอีก 1,600 โดนัทนะครับ นี่นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการซื้อได้เลยเนาะสำหรับไอเทมช่วยเหลือ 3 ชิ้นแรกนะครับ เราเนี่ยสามารถใช้โดนัทเขียวในการซื้อได้นะ ยกเว้นไอเทมช่วยเหลือ 3 ชิ้นสุดท้ายนะครับ เราเนี่ยจะต้องใช้โดนัทส้ม ซึ่งผมก็แนะนำว่าสำหรับไอเทมที่ใช้โดนัทส้มในการซื้อเนี่ยเราก็เอาแค่ไอเทมช่วยเหลือชิ้นที่ 6 อย่างเดียวก็พอนะครับ ซื้อมา 10 ชิ้นก็จะใช้โดนัทส้ม 1,600 โดนัทพอดีเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เอาละครับ และหลังจากที่เราเนี่ยทำการเตรียมไอเทมช่วยเหลือทุกอย่างพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเข้ามาในป่าแมลงแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราเนี่ยจะต้องเดินไปชนกับแมลงตัวไหนก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเดินหาแมลงเต่าทองก็ได้นะครับ เพราะว่าต่อให้เราเดินไปชนแมลงเต่าทองเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าเมื่อเราเข้าไปใน dungeon แล้ว เราเนี่ยจะเจอกับแมลงเต่าทองนะ ดังนั้นนะครับเราเนี่ยจะเดินไปชนกับแมลงตัวไหนก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังต้องพึ่งดวงอยู่ดีนะครับ แล้วสำหรับแมลงที่ผมชอบที่สุดในกิจกรรมนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเดินไปชนกับแมลงผีเสื้อนะ เพราะว่าเรายิงปกติทีเดียวเนี่ยผีเสื้อจะตายเลย แถมผีเสื้อ1ตัวเนี่ยเราจะได้คะแนนมา 15 คะแนนเลยนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัดภาพไปใน dungeon เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่ใน dungeon แล้วนะ ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะใช้ไอเทมช่วยเหลือชิ้นที่ 6 ให้คุ้มค่ามากที่สุด เราจะต้องเจอกับแมลงเต่าทองตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับ นั่นก็เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะการันตีแล้วว่าถ้าเราเจอแมลงเต่าทอง 1 ตัว ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ยังไงเนี่ยคะแนนของเราก็เกิน 6,000 คะแนนต่อรอบแน่นอน ซึ่งในรอบนี้เนี่ยผมก็โชคดีมากๆเลยนะครับ เจอแมลงเต่าทองตั้งแต่ turn แรกเลยนะผมก็ทำการกดไอเทมชิ้นที่ 1 2 3 แล้วก็ชิ้นที่ 6 เนาะ จากนั้นเนี่ยก็ทำการโจมตีแมลงเต่าทองเลยนะครับ ซึ่งใน turn แรกเนี่ยผมก็ได้คะแนนมาทั้งหมด 967 คะแนนเลยนะครับผม เสียดายนะครับใน turn แรกเนี่ยเราไม่สามารถโจมตีผึ้งได้เนาะ นี่นะครับพอเข้ามาสู่ turn ที่2เนี่ยก็แนะนำว่าให้เรานะครับพยายามเดินไปทางด้านซ้ายของจอนะ นี่นะครับโชคดีมากนะครับผมในรอบที่2เนี่ยผมก็เจอแมลงเต่าทองพร้อมกับผึ้งนะ ซึ่งในรอบนี้ผมก็ยิงไม่พลาดนะครับ เพราะว่าถ้าเราสามารถยิงแมลงเต่าทองได้กับพร้อมผึ้ง1ตัวเนี่ยคะแนนของเราจะเพิ่มเป็น2เท่าเลยนะครับผมทำให้คะแนนที่เราได้รับต่อรอบเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนะ นี่นะครับพอมาถึงรอบที่3เนี่ยผมก็เดินมาสุดขอบจอทางด้านซ้ายมือแล้วนะ จากนั้นนะครับผมก็กดไอเทมช่วยเหลือทุกชิ้นเลย แล้วก็ทำการโจมตีแบบกระจายไปนะครับ ซึ่งในรอบนี้ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับผมไม่มีเต่าทองแล้วก็ไม่มีผึ้งเลยนะครับ นี่นะ ก็ยิงโดนบ้างพลาดบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่ turn ที่ 4 แล้วนะครับ และในรอบนี้เนี่ยแมลงเต่าทองก็มาเป็นตัวที่ 3 แล้วนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าในการเล่นรอบนี้เนี่ยผมโชคดีมากๆเลยนะ แมลงเต่าทองออกเยอะมากนะครับ นี่ผมก็จัดการยิงแมลงเต่าทองไปได้อีก1ตัวนะครับ ส่วนกระสุนที่เหลือเนี่ยก็โดนบ้างพลาดบ้างนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยพอเข้ามาสู่ turn ที่5นะครับ เราก็เจอผึ้ง1ตัวนะครับ แต่ตัวอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีตัวอะไรที่คะแนนเยอะเลยนะครับ ตัวด้วงที่เป็นสีฟ้าก็มีอยู่ประมาณ2ตัวเท่านั้นเอง แต่ถ้าเรานะครับอยากได้คะแนนเยอะมากๆเนี่ยยังไงเราก็ต้องยิงให้หมดเนาะนี่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เจอเต่าทอง แต่ว่าเรายิงตัวด้วงแล้วก็ยิงตัวผึ้งเนี่ยยังไงคะแนนของเรามันก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ turn ที่ 6 แล้วนะครับผม ซึ่งใน turn นี้นะครับแมลงเต่าทองก็ยังไม่มา แต่ว่ามีผึ้ง1ตัวนะ ซึ่งผมเนี่ยก็พยายามจะยิงให้โดนด้วงกวางญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นด้วงยักษ์เนาะ แล้วก็ให้มันโดนกับตัวผึ้งนะครับผม เพื่อที่จะได้คะแนนคูณ2นั่นเองนะ แต่ว่าดวงก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผึ้งไม่ตายนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยผึ้งเหลือพลังชีวิตแค่นิดเดียวนะแล้วพอเข้าสู่ turn ที่7นะครับ ต้องบอกว่าผมโชคดีมากเลยนะครับ ที่ turn ที่แล้วเนี่ยผมยิงผึ้งไม่ตาย เพราะว่าใน turn นี้เนี่ยเราเจอเต่าทองเพิ่มมาอีก1ตัวเป็นตัวที่4แล้วนะครับ และใน turn นี้เนี่ยถ้าผมสามารถฆ่าเต่าทองได้พร้อมกับผึ้งเนี่ยผมจะได้รับคะแนนคูณ2เยอะมากๆนะ แต่ก็ต้องน่าผิดหวังนะครับ เพราะว่า ผมปรับองศาไม่ทันนะครับผม ปรากฏว่าผึ้งเนี่ยเหลือเลือดแค่นิดเดียวนะครับ แต่ผมกลับยิงไม่โดนเนาะ ก็เลยทำให้รอบนี้เนี่ยผมพลาดคะแนนคูณ2ไปนะ ไม่อย่างนั้นนะครับ ใน turn นี้คะแนนผมน่าจะทะลุ 8-9 พันเลยนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้นะเราก็เข้าสู่ turn ที่8นะครับ ก็ไม่มีทางเลือกอะไรเนาะทำการโจมตีผึ้งนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ทำการโจมตีพวกแมลงกิ๊กก๊อกไปก่อนนะครับผม คะแนนที่ได้ก็เพิ่มมาประมาณ500คะแนนเองนะ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับก็เข้ามาสู่ turn ที่9แล้วนะครับผมไม่มีทางเลือกอะไรแล้ว ผมก็ทำการกด skill ช่วยเหลือทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ยิงให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้ารอบไหนแมลงเต่าทองมาคะแนนก็เยอะหน่อยนะ แต่ถ้ารอบไหนไม่มีคะแนนก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ และยิ่งถ้าเราเนี่ยยิงไม่แม่นนะครับ คะแนนที่ได้ก็ยิ่งน้อยไปอีกนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่10นะครับ เป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะ ก็น่าเสียดายนะครับผมที่แมลงเต่าทองไม่มาแล้วนะ แต่เอาจริงๆเนี่ยในการเล่นรอบนี้ผมก็โชคดีมากๆนะครับ เพราะว่าแมลงเต่าทองออกมาตั้ง4ตัวเลยนะ แต่ผมก็ไปพลาดยิงผึ้งไม่ตาย turn นึงเนาะ ก็เลยอดคะแนนคูณ2ไปนะครับ นี่นะครับ ใน turn สุดท้ายนะครับ มีผึ้งอยู่แต่ว่าผึ้งมันอยู่ไกลมากเนาะ ผมก็เลยไม่สามารถยิงได้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเล่นครบแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าแมลงเต่าทองโผล่มานะครับผม ซึ่งถ้ามีโอกาสเล่นอีกสัก1 turn เนี่ยคะแนนผมน่าจะทะลุ 10,000 เลยนะ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเล่นจบออกมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้โดนัทส้มนะครับ ในการที่จะเพิ่มคะแนนนะครับ ผมได้มาเป็นอีกเท่าตัวนะ แต่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเราจะกดเพิ่มคะแนนจริงๆเนี่ย ให้เรานะครับ กดไปที่ประมาณสัก 6 เท่ากำลังดีนะครับผม เพราะว่าจะใช้โดนัทในการกดคะแนนทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4,400 โดนัทเนาะ นี่นะครับ พอผมกดมาเนี่ยก็ได้คะแนนมาทั้งหมด 14,700 เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับวิธีการเล่นกิจกรรมสงครามจับแมลงแบบฉบับใช้โดนัทส้มในการเล่นนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมนี้คุ้มค่ากับการเสียตังค์มากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมก็โชคดีหน่อยนะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพื่อนๆในกิลด์ช่วยอุดหนุนหินตีบวกเลเวล 5 ไปประมาณ 10 ก้อนนะครับทำให้ผมเนี่ยมีโดนัทส้มเอาไว้เล่นในกิจกรรมนี้นั่นเองเนาะอย่างว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยขนาดไอเทมหินตีบวกยังขายยากเลย ส่วนใครนะครับที่ยังลังเลว่ากิจกรรมนี้จะเติมเงินดีหรือเปล่า ส่วนตัวผมแนะนำนะครับว่าถ้าจะเติมเงินจริงๆเนี่ยกิจกรรมนี้คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ ใช้โดนัทส้มประมาณ 6,000 โดนัท แต่ว่าทำให้เราเนี่ยได้คะแนนจากกิจกรรมมาหลายหมื่นเลยนะครับ อันนี้ขนาดผมยิงไม่ค่อยแม่นนะ ถ้าไปเจอผู้เล่นที่ยิงแม่นๆเนี่ยบางรอบได้คะแนนประมาณ 13,000 ถึง 15,000 คะแนนเลยนะครับ แล้วคิดดูนะครับพอกดคูณ 6 เข้าไปเนี่ยรอบเดียวนะครับคะแนนได้มาเกือบแสนเลยนะ บอกเลยว่าถ้าใครอยากได้อาวุธระดับสีม่วงแบบถูกๆเนี่ยกิจกรรมนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม